สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ครับเรามา cast HoN อีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้เราอยู่กันใน HoN ครับผมวันนี้ครับเราจะมาเล่นตัวอะไรกันดีครับผม Swiftblade เลยครับนะ Swiftblade นะครับผมอ้าวนี่ครับผม
Swiftblade.
นะตัวนี้ครับมีคนขอร้องมาครับผมก็เล่นให้ดูว่าผมเอยจะบอกว่าเล่นไม่เก่งนะผมตัวนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่กากที่สุดแล้วนะผมสำหรับที่ผมเคยเล่นมานะก็เล่นไม่เก่งเลยนะผมบอกตรงๆนะฮะ อยากเล่นบัตรแบ็คจุงเบยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม อันแต่เราไปเอาชีวิตรอดไหมครับแล้วกลับมาเล่นฮอนบ้างครับมาเยี่ยมฮอนอยู่ นะฮะ รอแล้วผมจังหวะนี้ เพื่อนะครับผมถ้าเล่นกากอะไรไงก็ไม่ต้องมาด่านะครับผมมันเป็นฝีมือส่วนบุคคลนะแคสด้วยความฮาและความสนุกของ ชาวไทยนะผมแต่จะ พยายามให้ดีที่สุดนะฮะ
มอนเล่นแซนเบรกอีกทีดิ
นี่ครับผมอ่า เดี๋ยวไปแนะนำในเกมนะครับผมไปแนะนำ
Rampage.
ฮีโร่นะฮะ
Let's get it on.
อ่าเดี๋ยวจะถามว่าทำไมตรงนี้ถึงเป็นสีขาวนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมน่าจะเป็นเพราะการลงมอสนะครับหรือบั๊กนั่นเองนะครับผม
Hammerstorm.
ใจเย็นๆครับผม
Dampier.
นะฮะ อ่า
Legionnaire.
พีเดขอกลางครับผมจังหวะนี้เอ้ยตื้อติดคำว่าจังหวะไปแล้วผม <laughs> นะฮะ พีเดขอกลางครับผมตอนนี้ พีเดจะสด จะสดนะจะโชว์เซียนนะผม ครับแล้วอยู่กันในเกมครับผมตอนนี้
โหลโหลโหล
I will not fail.
นะผมอัพ skill อะไรดีนะของผมก็หนึ่งเลยนะฮะ
มอนได้
ไม่รีครับผมอ่าตอนนี้ครับผม
ยินปะเนี่ย
เดี๋ยวขอออก item ก่อนนะฮะแน่ๆครับคือ อันนี้นะแล้วก็อันนี้อันนี้นะ
บอก
I must
ออกอันนี้แล้วผม
ให้เล่นแซ
use what I can.
นเวดมึงเสือกเล่นแรมเพจ
ไอสัตว์นะครับผม
Step by step,
วะ
I will ensure my victory.
มีคนบ่นกันแล้วผมเดี๋ยวผมไปไหนกันดีนะ
พี่เดมไม่ไปฟาร์มเหรอ ทำไมมากลางมาบังเพื่อนอ่ะ
I journey ahead.
ผมเดี๋ยวเรารอรอคีปนะผมนะฮะ
I need a better strategic position.
เคครับ Switchblade นะก็อืมเป็นตัวที่ผมเล่นกากพอใช้ได้นะผม
Step by step, I will ensure my victory.
บีเบีย อ่า อืม
I journey ahead.
นะฮะมาครับเรามาก่อนเล่นกับโบโบครับผม นะครับผมตอนนี้ก็เรามาแนะนำฮีโร่นะครับผม ก็
I need a better strategic position.
ทีมเรานะก็จะมี ไนฮาวผมเอ้ยทีมอีกทีมนะครับผมก็จะมีไนฮาวครับบิสครับผมแล้วก็มังกี้คิงก็ลิจิเนียแล้วก็แดมเพียครับผมตรงนี้ก็เป็นพีเดเตอร์ครับแฮมเมอร์สตอมฝั่งเรานะครับแล้วก็บับเบิลครับผมแล้วก็แอมเพจแล้วก็
Step by step,
ตัวของผมนะนี่ ครับ
I will ensure my victory.
มากันคีปครับผมนะกันคีปครับผม
I will not fail.
กันคลิปกันคลิปให้ไปช้าๆผม
Step by step, I will ensure my victory.
กันคลิปครับผมกันคลิปกันคลิป
I will not fail.
กันคลิปกันคลิปนะ
มึงเปิดเสียงดิ
ครับผมกันคลิปไปครับ
I journey ahead.
คลิปโอไม่ทันแล้วหลุดไปสามตัวครับผมปล่อยไปฮะ
I need a better strategic position.
ที่จริงผมแนะนำให้ออกรองเท้าก็ได้นะผมเพื่อในการ
Step by step, I will ensure my victory.
ปั่นนะ
I need a better strategic position.
อู้โทษนะผม
I journey ahead. You should flee, fool.
ควยบอล
Step by step, I will ensure my victory.
โหโดนต่อชิบหายเลย
I journey ahead.
นะผมผมว่าน่าจะโดนกดเลนแล้วฮะจังหวะนี้แต่บับเบิ้ลเราก็ไม่แพ้กันครับ ผม
Step by step, I will
จะเข้าไปนีนาย
ไปล่า
ensure my
หน่อยก็
คีปดิ
victory.
ไม่น่านะ
I will not fail. This is a fight you will not win.
โอ้โห damage เรายังสูงเอ้ยยังต่ำไปครับผมยังลัดคีไม่ได้จะ
I need a better strategic position.
สักตัวแล้วจังหวะนี้
Step by step, I will ensure my victory.
ไอ้นี่ก็ตอด กูจังเลยครับผม
I must use what I can. The rift only made me stronger.
เฮ้ยผมลืมไปครับ
Come and face me, coward.
อัพผิดครับผม
I need a better strategic position.
อ่าคลิปลากไปนะ เออเออ
I journey ahead.
เอาไปให้มันกดเลยนี่มาครับผม บับเบิ้ลก็ทำหน้าที่อย่างดีครับผมบับเบิ้ลก็โหดเลยครับ
I will not fail. Step by step, I will ensure my victory.
เอาผมผมว่ายืนดูดเวลไว้ ตรงนี้นะฮะ
I need a better strategic position.
พอลากคลิปเข้ามาแล้วผม
This is a fight you will not win.
ป่าโอ้โห นี่นายพอดีครับผม
Was that a blow? Goes the dynamite. I journey ahead.
อ่า
You should flee, fool.
พีเด ได้คิวแล้วผม จังหวะนี้ครับ
I must use what I can.
พีเดได้คิวแล้วผม
Come and face me, coward. I need a better strategic position.
ปันปัน
หมุนหมุนหมุน
เออเออเออต่อต่อ
หมุนดิ
Only made me stronger.
เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้
Give me a moment first.
กดผิดไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยนะไอ้แซด
I must use what I can.
มึงอะอือหือ
กดผิดไอ้สัตว์
นะผมจังหวะเมื่อกี้ก็ผมก็ปั่นครับผมบับเบิ้ลก็
I will not fail.
skill ลาดไปนะฮะ
I journey ahead.
ก็เอาไปเลยครับผมเอาไปโล่ครับผมแล้วก็รอแล้วก็อาจจะดู แหลกๆนะครับผมเนื่องจากแม่งครับเปิดแม่งทั้งสกายครับผมออนแม่งทั้งอันครับผม
I need a better strategic position. I will not fail.
มอนมึงเข้าไปเลยเออ
I need a better strategic position.
นะครับผมหน้าครับผม
Yeah!
อ่าแล้วก็เปิดคิว แล้ว
Come and face me, coward. I must use what I can.
หัวแม่งเลยมังกี้
ครับผมมาต่อ ไปฮะ
I will not fail.
ต่อไปผมบับเบิ้ลเราฮะยังไงคุณห้า หกเจ็ดแปดแล้วทุย
I must use what I can.
นะอันนั้นคนละเรื่องแล้วนะครับผมโอเค
I will not fail.
ไปไปไปนะเดินเราเดินขึ้นไปครับผม
Step by step,
กัน คลิป
I will ensure my victory.
กันคลิปครับผมนะ อย่างน้อยก็ยังมีข้าวกินครับผมยืนแม่งอย่างนี้เลยครับผม
I will not fail. I will eviscerate you to the bone!
นะผมนี่ครับจังหวะลัดคลิปโอ้โดนตรวจโดนตรวจครับโดนตรวจ
Step by step, I will ensure my victory.
โดนตรวจครับผม ลากมาฮะ
I will not fail.
โอ้โทษครับผม
I need a better strategic position.
แล้วจังหวะนี้โอ้
Step by step, I will ensure my victory. I need a better strategic position.
เอ้ย บับเบิ้ลหายไปไหนตัวเธอ เอ้ยโดนแล้ว กู
I will not fail.
นะฮะโดนแล้วผม
ระวัง
I journey ahead.
โอ้มึงทิ้งกูไอ้
แม่งร้องยาดเลยอ่ะ
Better strategic position.
เหี้ย มึงทิ้งกูอย่างงี้งอนนะไอ้สัส
ร้องยาด
Fail.
ร้อง อะไรสัส
I journey ahead.
ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่เอา
ร้องเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีไม่เอา
I need a better strategic position. I must use what I can.
ทิ้งกูไอ้เหี้ยโอ้โอ้
เดี๋ยวรออันติก่อน
I journey ahead. This is a fight you will not win.
วิ่งเข้าไปปั่นมันได้วะ
The rift only made me stronger.
วิ่งเข้าไปนำ หน้ามัน
รอก่อนรอก่อนรอมาได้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  เออช้าว่ะกูกูวิ่งช้ารอปล่อยไป
I need a better strategic position.
ไม่ทันแล้ว
I must use what I can.
แล้ว มันดันมาสักแป๊บไหม
Come and face me, coward. Step by step,
ปั่นเลยปั่นดิ
I will ensure my victory.
ว่าไม่ดีมั้ง
เอาแม่งใน ป้อมอ่ะ
I need a better strategic position.
แต่ว่าเรามันดันออกมาเหอะว่าเราเสียเปรียบ
เอาดิเดี๋ยวเข้าไปสกิลให้โห
มันมันมีบิดมึงเห็นเปล่า
The rift only made me stronger.
แต่
เออไอสัตว์อีก
หมุน
หมุนหมุนไปหมุนไป
Step by step,
มึงก็เอา
โอ้
I will ensure my
หมดเลยไอสัตว์
วักเลย
victory. I must use what I can.
จังหวะนี้ผมบับเบิ้ลแม่งก็ลาดไปอีกตัวนึงครับผมโอ้โหไม่
โหดอ่ะ
I journey ahead.
นะเราไม่อยากบ่นครับผม
This is a fight you will not win.
โอ้ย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 
I need a better strategic position.
บับเบิ้ลไอสัตว์ทิ้งกูอีกแล้ว
I will not fail.
มึงใจเย็นอยู่วะโอ้มึงขาดกูไม่ ได้เลยเหรอวะ
Come and face me, coward!
ตายดิเฮียมึงดูไอ้สัตว์ไอ้เฮียบิดเนี่ย
เดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวมึงเข้าไปปั่นนะเดี๋ยวมึงเข้าไปปั่น
ไม่ได้ไม่ได้มามันนายัง
Use what I can.
เข้าไปดิเข้าไปดิ
มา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 
This is a fight you will not
ไม่มีมา นา
เข้าไปเลย
win.
ไอ้ควายมึงดูมานากูด้วย
I need a better strategic position. I will eviscerate you to the bone!
ระวัง
โอ้ยเฮ้อะนะฮะเอ้ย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 
I must use what I can.
ไอ้เชี่ยไปสดไปเซียนนี่ <laughs> ครับโดนไปแล้วผมเบปเปิลวาร์ปมาล่างแล้วผม
Boom goes the dynamite!
อีเดเกิดแน่นอนครับอย่างนี้ ครับผมอันตีโดดครับโดดไปแล้วครับผมเต่าเก็บได้ไปอีกหนึ่งตัวครับผม
To win any battle, one must wait for the right opportunity.
นะ โดนไปผมอ้าวโหอีเดก็เกิดแน่นอนครับผมไปฟาร์มบนต่อดีกว่านะฮะ
I journey ahead.
ไปฟาร์มบนต่อครับผม
I need a better strategic position.
เฮียบิดอะไอ้สัตว์เป็นควย อะไรนักหนาวะ
Step by step, I will ensure my victory. I need a better strategic position.
I will not fail.
นะฮะผมถึง
มึงอย่าร้องดิวะโอ้
I need a better strategic position.
มึงฆ่าคีปตัวหน้าแล้วมึงก็ปั่นแล้วมึงก็สับกระโหลก
This is a fight you will not win.
มัน มึงวิ่งไล่มันปุ๊บแล้วมึงก็วิ่ง
Step by step,
ไปสับกระโหลกมัน
I will ensure my victory.
ตายแน่นอน
I journey ahead.
วิ่ง
The rift only made me stronger.
ตายห่าแล้วมึง
โอ้โหเหี้ย ห้องเป็นนักวิ่งเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
You should flee, fool.
ถึงเปล่าถึงนะเนี่ยสับมันดิ
โอ้ ย เฮ้ยไป
Step by step,
เออ ขอบคุณครับ
I will ensure my victory.
พี่น้องไม่มี บับเบิ้ลแล้วหนึ่งตายครับผม
Come and face me, coward. I journey ahead.
สวัสดีครับไปแล้วกูกลับแล้วไอ้สัตว์
I need a better strategic position.
เกือบแล้วมึง นี่ครับเจ็ดนาทีครับผมสกอร์
มึงร้องตลอดอ่ะ
ห้าต่อเก้าครับผมแม่งก็เห่าผมร้องอีกแล้วบับเบิ้ล
One of your structures is under attack.
นะไป
Ultimate Warrior.
นะผมบับเบิ้ลเราก็เอาโหดจริงครับผม โหดเหลือเกินนะฮะ เอานกเรา ไอ้ลิงดินะฮะยังไม่นกครับผม
Through the meditation of the rift, I've grown stronger.
มาครับ เรา มาซื้อไอ
I must use what I can.
เทมก่อนครับผม ต่อไปต้องออกน่าจะเป็นฟูลี่นะครับผมเพื่อความอยู่รอดนะฮะ
ระวัง
ควรจะออกนะฮะผมโอเคเราออกฟูลี่ก่อนนะฮะ ซื้อวาร์ปไปอันนึงนะสองอันเลยดีกว่าแล้วก็เลือด หนึ่งอันนะครับผม
One of your structures is under attack.
วาร์ปไป ล่างครับผมไปตอนเพื่อน
Step by step,
นะ
I will ensure my victory.
ภาพครับ
I must use what I can.
เว้ยนะฮะ
Three kills already? Goes the dynamite!
Massacre.
แม็กดาวครับผม
I journey ahead.
พีเดเจ็ดนาทีดูได้ดาบน้ำแข็งแล้วผม
I will not fail.
เจ็ดนาทีนะฮะโอ้โห
I will eviscerate you to the bone!
สิบแปดจะคอนหรือเปล่าครับ
Step by step, I will ensure my victory.
นะฮะไปครับผมไปเรื่อยๆฮะ
I must use what I can. Give me a moment first.
ไม่บ่นครับ น้อง
I journey ahead. This is a fight you will not win. I must use what I can.
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ผมยังไม่กล้าเข้าครับผม
I will not fail. Give me a moment first. I journey.
เอาเดี๋ยวเข้าด้วยครับ
The rift only made me stronger. I will not fail.
โอ้โหไอ้สัส
I will eviscerate you to the bone.
มาผมมา
I journey ahead.
โดนพีเด โดนแล้วฮะ
This is a fight you will not win. I will not fail.
โดนบิดนะไอ้สัตว์ โอ้
Step by step, I will ensure my victory.
โดนบิด นะไอ้สัตว์เอ้ยนะ ไอตัวป่วนประจำโลกครับผม
A freaking machine!
พีเด
Goes the dynamite!
สแม็กดาวแล้วผมกี่รอบแล้วฮะเนี่ย ครับผม
One of your structures is under attack.
เสียงนะเสียงช่างน่ารำคาญนะผม ไล่แล้วผมตอนนี้ลำเพจลำเพจจะล็อกไหม ลำเพจยังล็อกควิดอยู่ครับผม น่ะโดนแล้ว ฮะ
To win any battle, one must wait for the right opportunity.
โดนล่อครับผม
I will not fail. Come and face me, coward!
จับภาพผมจับภาพนะ
Double damage.
ทีเดได้ double ครับจะทำยังไงต่อครับผมจะเอาป้อมเลยไหม นะฮะ ไอบิดนี่ก็
Give me a
One of your
นะ
moment first.
structures is under attack.
ขอฟาร์มสบายสักหน่อยก็ไม่ได้นะผม
I must use what I can.
มัง กี้คิงมานะฮะโอ้สองตัวแล้วผมกับ เลเจเนียนะฮะ
I will not fail.
อ่าเขาเยอะครับผม
I journey ahead.
น่าเลเจเนียหลบ ไปไหนฮะ
I will not fail.
วิเบตเออ
I journey ahead.
มาตามมาไอ้สัตว์
I must use what I can.
ตามมาผมแม่งไม่กล้าฮะ
This is a fight you will not win.
เอ อ
I will not fail.
นะโอ้แม่งสวิตช์แบบบอกนะฮะ
ตกใจตายเฮ้ย
กากครับผมผมกากจริงนะสวิตช์เบรหน้า
กูชอบมึงว่ะไอ้สัส
แฮมเมอร์ไล่ตีแล้วผม แฮมเมอร์แฮมเมอร์เอาไงแฮมเมอร์โป๊ไปแล้วครับจังหวะนี้ ต่อครับผมต่อครับเอาไหมเอาต่อไหมอ้าวไปไหนแล้วฮะ วางหวาดฟ้าบวกต่อครับผม ไม่หาวุธแดกครับ ผม
Command me.
อ่าไม่ต้องนะ
Zing!
โอ้โห สุดยอดฮะตอนนี้สกอร์ส่วนตัวของผมก็สองต่อสามครับผม กากฮะ
Give me a moment first.
ผมกากนะต้องยอมรับสวิตช์ เบสนะครับผม
I journey ahead.
ไปไป
Step by step, I will ensure my victory.
ผมขอฟาร์มสบายสบายหน่อยนะฮะ
I will eviscerate you to the bone.
ฟาร์มสบายสักนิดนึงครับผม
The rift only made me stronger. I journey ahead.
อ่า ดีนายไปครับผม
Step by step, I will ensure my victory.
รอผมรอรออย่างเดียวฮะ
เฮ้ยเห็นเป้ามันวิ่งไปล่าง
รอรอจังหวะลาดอย่างเดียวครับผม
Come and face me, coward.
ดักรอตรงนี้ดิ
One of your structures is under attack.
I need a better strategic position.
นะฮะ รอ จังหวะลาดครับผม
I journey ahead. This is a fight you will not win.
ไปเราไปแทงคีบเองเลยก็ได้ฮะ
Step by step,
โอ้ใจเย็น ใจเย็นนะ
I will ensure my victory.
ผมขอ ฟาร์ม
I journey
บวกดิเฮ้ย
สบายฮะ
ahead.
Double tap.
You should flee, fool.
เชี่ยวว่าวครับผม รัดคลิปว่าวฮะ เอาตัวไหนไวกว่ากันนะผม
Six, three. Come and face me, coward. I will not fail.
ครับผม
This is a fight you will not win.
เรารอดีนายตัวนี้ดีกว่าฮะ
I will eviscerate you to the bone. I must use what I can.
น่าลากมาดีแล้วดี แล้วฮะฟาร์มไป แถว
Step by step,
ในป้อมไปฮะ
I will ensure my victory.
นะผมเราฟาร์มตัวคลิป
This is a fight you will not win.
หลังไปฮะ
I need a better strategic position.
น่า ลาดคี ผมเป็นเงินเป็นทองฮะ
I journey ahead.
ช่วงนี้อาจ จะ
The rift only made me stronger.
เราไปจับภาพข้างล่างหน่อยฮะ ขอโทษนะครับผมที่ ลืมจับภาพให้นะฮะ
Give me a moment first. You should flee, fool. I must use what I can.
เอ้ย เอ้ยมาบวก
I need a better strategic position. Come and face me, coward. I journey ahead.
จะฟาร์มสบายไม่ได้ผมบิดต้องมา กดฮะ
I need a better strategic position.
ก็กล้าบวกไหมกล้าบวก
Step by step, I will ensure my victory.
ไหมสัตว์
I journey ahead.
ผมเราไปจับภาพตรงนี้หน่อยฮะ โอ้โหแรม เพจลาดไปครับผม
Step by step, I will ensure my victory.
โอ้เมื่อกี้ครับผมบับ เบิ้ลถึงกับ
I will not fail.
นะ เอาป้อมกลางครับผมจังหวะนี้พีเดพีเดพีเดสดครับผม
I need a better strategic position. This is a fight you will not win.
ไป บ้างครับผมไปลาดป้อมฮะ
I must use what I can.
อ้าวไม่ได้ครับผม
Destroyed a Legion tower.
I journey ahead.
สกอร์ส่วนตัวตอนนี้ครับผม
Come and face me, coward.
นะฮะโอ้ ได้เก็บไปครับผม
Step by step, I will ensure my victory.
เมื่อกี้ฮะ
I will not fail. You should flee, fool. I journey ahead.
ฮะเอาป้อมต่อเลยไหมครับผม
Give me a moment first.
นะ จากท่านสั่งการของพีเดเตอร์ครับผมเอาเอ้ยเอาต่อครับผม
I need a better strategic position. I must use what I can.
อ๋อพีเดพีเดใจเย็นฮะ
เอาดิเฮ้ย
I need a better strategic position.
มาดิฮะผ ม
I must use what I can.
โอ้กูเกือบอันตีแล้วฮะ
I will not fail.
จะเอายังไงครับผมเอาใน เฮาในเฮา
This is a fight you will not win.
น้ำสด อืมจะปั่นพอดีครับผมเสือกใบฮะ
Give me a moment first.
จะอย่างนี้ก็จะเอายังไงครับผม
Step by step,
เอาป้อมเลยดี
I will ensure my victory.
กว่าอย่างเงี้ย ไปครับ
I will eviscerate you to the bone.
ซื้อ วับซื้อวับผม
Time and time again. I will not fail.
ไปครับผม
This is a fight you
ตีป้อมครับตีป้อมครับจังหวะนี้ ตีป้อมครับตีป้อมอย่างเดียวครับผม
Step by step,
เรียบร้อยฮะ
I will ensure my victory.
ป้อมแตกไปครับผม
I will not fail.
ไอเทมเราต้องออกนะฮะมีอีกครับผม นะไอเทมฟูลี่ครับผม เอ้ย เกือบไปฮะเกือบไป เราเดี๋ยวรอออกครับผม
Step by step, I will ensure my victory. Come and face me, coward.
ครับ ผมรออฮะมันจะรีบจบครับผม รีบจบทำไมฮะโอ้
I need a better strategic position.
เอาแล้วจังหวะนี้
The rift only made me stronger.
One of your structures is under attack.
Step by step,
นะโอ้โห
โจมตี สิ่งก่อสร้าง
I will ensure my victory.
นี้
มังกี้คิงฮะ โอ้
Strategic position.
อดได้ครับผมตัวใครตัวมันครับผมจังหวะนี้
Step by step, I will ensure my victory.
ไม่แบ่งกูแล้วผมไม่ เป็นไร ฮะ
I will not fail.
เราไม่ล้าใครทั้งนั้นนะผม ไอ้ห่านะ
I must use what I can.
เราวัดไปไหนครับวัดไปบนครับผม
Step by step,
ไปไฟฟาร์ม
I will ensure my victory.
ต่อฮะ
I must use what I can. This is a fight you will not win.
โอ้ นะโอ้ใช้นกกูอีก แล้วครับผม
I need a better strategic position. Step by step, I will ensure my victory.
โอ้ โหครับผม
I will not fail.
ตอนนี้ลาดคลิปเริ่มลง แล้วผม
I journey ahead. Come and face me, coward. I must use what I can.
มามาครับมาครับ
I will eviscerate you to the bone.
นี่ครับผมเดี๋ยวเราขอวาร์ปกลับบ้านนะครับผม เชื่อ นะ
Step by step, I will ensure my
คือวาร์ปไปนะฮะ
One of your structures is under attack.
victory. I need a better strategic position.
ภาพตรงกลางครับผมเอาเอาเราเราเราไปไหมเราไปไหมไปดีกว่าครับผม
I will not fail.
ว่า เรามาฟาร์มตรงนี้สักครู่นะฮะ
Serial killer. Serial killer.
แล้วก็เอาของมานะอ่าแล้วก็ไอเทมชิ้นนี้ครับผมอ่าแล้วก็ คิว อี อาร์ ครับผมอ้าว
Victory!
กามครับ
Through the meditation of the rift, I've grown stronger.
อะไรอ่ะนะฮะยังไม่ได้ฟูรี่แล้วผมเราไปเอาฟูรี่ก่อน
I must use what I can.
ฮะ นี่ครับผมนี่คือไอเทมฟูรี่นะครับผมเอาไว้ฟาร์ม
What is your wish?
creep นะฮะ
This is a fight you will not win.
ก็จบอย่างว่องไวครับผมต้องขออภัย จริงนะฮะ
I journey ahead.
นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
I must use what I can.
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุบูจุบูนะฮะ จบไวครับผม
I will not fail.
นะบ๊ายบาย